Bonjour
Bonjour.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 17 นะคะ เดือนกรกฎาคมปี 2021 ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะ ไปที่ไหนตามกันมานะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ <laughs> Bonjour
<laughs>
<laughs> แวกแวกมีเสียงเป็ดอีกแล้วนะคะ
Oh, c'est le canard.
ไปกันเลยค่ะ
Les petits canards qui font la promenade.
ข้างหลังนี้นะคะก็เป็นโรงเรียนค่ะ โรงเรียนที่พี่ตี๋มาเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็เรียนทุกวันค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ แต่ว่าวันนี้วันเสาร์นะคะ ก็เลยไม่ไปเรียนมาเดินเล่นแทนนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม ไม่ใช่ช่วงปิดเทอม เป็นช่วงวันหยุดนะคะ ช่วงวันหยุด ก็ตารางเรียนก็จะ หายไปบ้างนะคะ เพราะว่า คุณครูก็จะพักผ่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูซอยข้างโรงเรียนนะคะ เขาจะมี เดี๋ยวพี่ตี๋ให้ดูนะคะว่ามีอะไรนะคะ ไปดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็นซอยข้างโรงเรียนนะคะทุกคน วันเสาร์ก็เงียบค่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลยนะคะ คือ จะมีบ้านหลังหนึ่งนะคะ เขาก็จะตั้งกล่องค่ะ เป็นกล่องแบบ ใส่หนังสือมือสองอะค่ะ ถ้าเกิดว่า ใครสนใจที่จะ หยิบไปอ่านนะคะ ก็สามารถนำไปได้ เราลองไปดูค่ะ เขาเรียกว่า boîte d'échange นะคะเดี๋ยวพี่ตี๋ให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า boîte d'échange เนาะ boîte d'échange ก็คือเราอ่านหนังสือ
Échange.
เราหยิบหนังสือแล้วก็ไปอ่านนะคะ ถ้าอ่านแล้วเบื่อก็เอามาเปลี่ยน หรือจะเอาไปเลยก็ได้นะคะ ไม่มีใครว่าค่ะ Quoi? Servez-vous.
Servez-vous.
Servez-vous ก็คือเราสามารถหยิบไปได้นะคะ จะเห็นทั่วไปในหมู่บ้านที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
Ah, regarde, il y a la photo dedans. Regarde.
โอเค ค่ะ คุณสามีสนใจนะคะ เพราะว่าเขาชอบอ่านหนังสือค่ะ เดี๋ยวพี่ตี๋จะพาไปดูสถานีรถไฟประจำหมู่บ้านนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะตอนนี้มาถึงแล้วนะคะที่สถานีรถไฟประจำหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านลีมูประเทศฝรั่งเศสค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบค่ะ ไม่มีคนนะคะ วันนี้วันเสาร์ เงียบสงบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตารางรถไฟเนี่ยอย่างวันเสาร์เนี่ยมีตอนไหนบ้างนะคะ Quelle heure? Quelle heure?
Hein?
Quelle heure?
Quelle heure il est
Le train.
Ah, je sais pas. C'est marqué
เราไปดูตารางกันนะคะ ตารางรถไฟค่ะ สมมุติว่าเราจะเดินทางนะคะ อันนี้ก็มีที่ตู้ขายตั๋วรถไฟนะคะ <laughs> ค่ะไปดูตารางกันนะคะ โอเคค่ะ นะคะ ก็คือตารางรถไฟ อันนี้ตารางรถไฟนะคะ โอเคค่ะ ลีโอทางนะคะ เดี๋ยวไปดูตารางกัน
9h55.
โอ้
Il y a un train qui va à Quillan.
<laughs> ไม่เห็น
Après,
เมื่อกี้ก็ดูตารางแล้วนะคะ อีกประมาณ 7 นาทีรถไฟจะมานะคะ เข้าเมืองกากาซอน คือที่หมู่บ้านลีมูนี่นะคะ จะอยู่ห่างจากเมืองกากาซอนประมาณ 30 นาทีค่ะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตานะคะ ว่ารถไฟที่ผ่าน เมืองลีมูหน้าตาจะเป็นยังไง ก็มีเห็นมีคนมารอ 2-3 คนนะคะเดี๋ยวเรารอรถไฟกันนะคะ ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน 5 นาทีค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศ และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ของสถานีรถไฟประจำหมู่บ้านลีมูนะคะ คือเมื่อกี้ดูตารางผิดนะคะ ตารางที่ว่ารถไฟจะมานั้นไม่ใช่รถไฟนะคะ <laughs> เป็นรถประจำทางนะคะ รถประจำทางเพิ่งออกไปนะคะ ต้องดูให้ดีๆนะคะว่าอันไหนตารางรถบัส รถประจำทาง อันไหนตาราง รถไฟ ถ้าจะให้ดีนะคะ ใครที่จะขึ้นรถไฟ เรา ก็ ควรจะ ดู ตารางเวลาในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะ รถไฟ เพราะว่าก็จะ ขับรถ ในการเดินทางนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ ไป เดินชมหมู่บ้านนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ ทุกคน ไป
Yeah. <laughs>
ตอนนี้ก็ กลับมาถึงบ้านนะคะ อันนี้เป็นซอยเล็กๆนะคะ ถ้าเวลาเดินก็ต้องคอยระวัง ก้มดูระหว่างทางนะคะ อาจจะมี ครีหมาค่ะ ข้างๆนี่ก็เป็นสวนของที่บ้านนะคะ ถึงแล้วนะคะ สวนค่ะ
Bonjour.
โอ้ยเชล เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหนนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป วันเสาร์เราก็พักผ่อนนะคะ วันอาทิตย์เราก็พักผ่อน พักผ่อนทุกวันค่ะ เดินเล่นชมหมู่บ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Merci et à bientôt à la prochaine คุณสามีเดินตืบนะคะ ที่บ้านเรียกว่าเดินตืบตีนค่ะ นะคะ โอเคค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะ สุขสันต์วันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ <laughs> ก็ยังเดินตืบตีนอยู่นะคะ ค่ะ